จำไว้ว่า เส้นทางของเราไม่ได้ทำให้พวกท่านทั้งหลาย จะละทิ้งโลกนี้ไป เราไม่เชื่อในโชคชะตาที่ไม่พึ่งพากรรม เราเชื่อในโชคชะตา ที่มนุษย์นั้นเป็นผู้สร้างขึ้นมา และเขาต้องรับผลการกระทำของตน พวกเราทำให้โลกที่เคารพเต็มไปด้วยความทุกข์ ทั้งโลกทรมานกับความเศร้าและเจ็บปวด แต่ว่าโลกนี้ไม่ใช่ที่สำหรับความเจ็บปวดทรมาน ที่นี่สามารถเป็นที่พักของสาวกพุทธะ แต่การจะทำแบบนั้น เราต้องปลุกความรู้ให้กับทุกคน และนั่น